ขอบคุณพี่น้องชาวอุดรหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆครับโอกาสหน้าเราคงจะได้มาเจอที่เรื่อยๆนะนะฝากบอกท่านผู้การอีกทีว่า เดี๋ยวติดต่อผมมาผมมาเล่นให้ฟรีที่นี่นะที่มาช่วยดูแลผมในค่ำคืนวันนี้ขอบคุณมากไม่ต้องห่วงผมสบายมากผมมาที่นี่ผมบอกให้ผมมาเล่นที่นี่อย่างน้อยในสามสิบครั้งแล้วเพราะนั้นนะไม่มีอะไรแน่นอนผมมาให้ความสุขทุกคนนะครับผมไม่ได้มาทำอะไร ผมอยากเล่นเพลงนี้นะครับเป็นคาราโอเกะ